ถึงเวลาที่เราต้องตีบวกกันสักหน่อย ใช่6% เองเหรอไม่น้อยจัง Let's go ครั้งแรก ตีเรื่อยจนคอนหมดอะที่มันแจกกันอะ เห็นไหม อ่ะ เนี่ยถ้าติดเดี๋ยวไปฟาร์มเลย <laughs> ขึ้น VI ถ้าติดเดี๋ยวไปฟาร์มเลยไป let's go let's go ได้กี่รอบไม่รู้ แต่จริงๆเอาไปตีคาราจาน่าจะคุ้มกว่าหรือเปล่า เริ่มคิดละ VI VI ไปอีกที โอเคโอเค อืม ไม่ติดเลยฮะ ขึ้นยากจัง น่าจะหมดเกลี้ยงเลยเนี่ย พรไม่น่าติดด้วย โอเค จบข่าว จบข่าว นะ หมดเกลี้ยง คอนที่มีมา หมดแล้ว เลิก